สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรดับล่าง5ตัวนะครับทุกหลักนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหนมันจะเข้าจะหลุดนี่ก็ไม่มีใครทราบนะครับต้องไปรอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้คำตอบนะครับ มาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับจะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2บวก10หน้าครั้งที่2บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1บวก2บวก1นะครับ มีตัวเลข5ตัวนะครับเป็นตัวดับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก99นะครับสูตรคำนวณได้6 7 8 0 1 5ตัวนี้จะไม่มาในเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ ออก99ก็ไม่มีเลข9นะครับในนี้ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้1 2 3 5 6นะครับผลรางวัลออก09นะครับใน5ตัวนี้ก็ไม่มี0ไม่มี9นะครับ ก็ดับผ่านเป็นงวดที่2งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้4 5 6 8 9ผลรางวัลออก30นะครับในนี้ก็ไม่มี3ไม่มี0ก็ถูก เป็นงวดที่3นะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้3 4 5 7 8ผลรางวัลออก16นะครับ ก็ไม่มีเลข1ไม่มีเลข6นะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้3 4 5 7 8ผลรางวัลออก62นะครับในนี้ไม่มีเลข6ไม่มีเลข2ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้3 4 5 7 8ตัวเดิม ผลรางวัลออกเบิ้ล11นะครับก็ไม่มีเลข1นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้90134ผลรางวัลออก67นะครับไม่มี6ไม่มี7นะครับก็ผ่านนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้3 4 5 7 8นะครับ3 4 5 7 8ผลรางวัลออก91นะครับในนี้ไม่มี9ไม่มี1ก็ถูกต้อง มาดูงวดถัดมาคำนวณได้8 9 0 2 3ผลรางวัลออก46นะครับ ในนี้ก็ไม่มีเลข4ไม่มีเลข6นะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้3 4 5 7 8ออกเบิ้ล66นะครับ ก็ไม่มีเลข6ใน5ตัวนี้นะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ 7 8 9 1 2 นะครับผลรางวัลออกเบิ้ล 44 ใน 5 ตัวนี้ก็ไม่มีเลข 4 ก็ถูกต้องนะครับ มาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้ 7 8 9 1 2 นะครับ 7 8 9 1 2 ผลรางวัลออก 63 นะครับไม่มี 6 ไม่มี 3 ก็ถือว่า เข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะครับสถิติที่ทำให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 งวดนะครับ มาดูแนวทางงวดใหม่นะครับในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ว่าสูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลข 4 บวกหลัก 10 ล่างเลข 6 บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 เลข 3 บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 เลข 3 บวก 10 หน้าครั้งที่ 2 เลข 3 บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้งนะครับ5บวก5ได้ 10 สูตรจะบวกเลข 1 คงที่ บวกเลข 1 คงที่4บวก6ได้ 10นะครับ10บวก3ได้ 13 13บวก3ได้ 16 16บวก3ได้ 19 19บวก10ได้ 29 29บวก1ได้ 30ได้ 30นะครับได้เลข 0 เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร บวก1บวก1บวก2แล้วก็บวก1 1นะครับ2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5นะครับ ดังนั้นก็จะได้ ตัวดับทั้ง5ตัวคือ0 1 2 4 5นะครับ0 1 2 4 5ก็ไม่รู้ จะตรงตัวเด่นท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับบางท่านอาจจะชอบ0 1 2 4 5ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่สูตรนี้มันกลับตรงตัวดับนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะดับอยู่ไหมนะครับเพราะว่ามันก็ เข้ามาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสหลุดได้เช่นกันนะครับ เผื่อใครอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วค่อยไปรอดูในวันที่16เราถึงจะรู้คำตอบว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมโดยส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเห็นว่าสูตรมันเข้าดีก็เลยเอามาลงให้ดูนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้อีกทีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับในคลิปหน้าก็จะมีสูตรเด่นอีกหลายสูตรนะครับที่เตรียมไว้รอรับชมในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ